สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูขนมเปียกปูนใบเตยกะทิ เมนูขนมไทยที่เจเนี่ยชื่นชอบมากค่ะ คุณยายเจท่านชอบทำให้ทานอยู่บ่อยๆทำง่ายไม่ยุ่งยาก เจก็เลยลงมือทำเองซะเลย ถ้าพร้อมแล้วเตรียมจดสูตรแล้วไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกเทแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม ตามด้วยน้ำเปียกปูน แล้วนวดส่วนผสมให้เข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แล้วนวดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ นวดไปเรื่อยๆจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ใส่น้ำใบเตย แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันดี เอาให้เนื้อเนี่ยนวลสวยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปียกปูน แล้วคนส่วนผสมอีกครั้ง กรองส่วนผสมเพื่อที่เวลาเรานำไปนึ่งเนี่ยเนื้อขนมเนี่ยจะได้ขึ้นเนียนสวยค่ะ ตั้งกระทะเทส่วนผสมที่เราได้ทำไว้แล้วลงไป เปิดไฟอ่อนๆแล้วกวนไปเรื่อยๆ กวนไปสักประมาณ 20-30 นาทีนะคะ เอาให้เนื้อขนมเนี่ยเหนียวและมีสีเข้มค่ะ จากนั้นก็ตักใส่ภาชนะที่เราได้จัดเตรียมไว้ จะมากจะน้อยเนี่ยก็เอาตามที่ทุกคนชอบกันเลยนะ ตั้งหม้อ เทกะทิลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า เกลือ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆจนเนื้อกะทิเนี่ยเริ่มหนืดนิดๆ ก็เทกะทิลงบนหน้าขนมได้เลยค่ะ หยอดให้ครบทุกถ้วยเลยนะ จากนั้นก็โรยงาขาวและงาดำลงไป เอาตามที่ใจชอบกันเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูขนมเปียกปูนใบเตยกะทิ ที่หวานนุ่มละมุนลิ้น ยังไงก็ไปลองทำกันได้เลย
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ